จัดมาฮื้อล้าร้านที่มีตึงข้าวซอยตึงขนมจีนไผ่เลือกบะทูก็ตามมากันเนอะสวัสดีเจ้า วันนี้กินดีอยู่เหนือปาไปตะลุยกินของลำเจียงใหม่นาทีนี้บ่มีไผ่บ่ฮู้จักร้านข้าวซอยนิมมานเจ้าดังร้านเปิ้นเย็นสบายตังในหรือว่าตังนอกก็ได้การันตีความเลิศด้วยรางวัลมิชลินตัวเนอร์บ่ว่าจะเป็นข้าวซอยน่องไก่หมูนี่เลยเฮาสั่งข้าวซอยเนื้อเข้มข้นจำๆไผ่ชอบมีกอเปิ้นก็ใส่มาฮื้อนักขนาดเปิ้นยังมีเซตอาหารเหนือจัดเรียงซ้วยหมูสะเต๊ะลำๆกินคู่กับน้ำสมุนไพรสดชื่นมากเจ้าไปกันต่อที่ร้านข้าวซอยแม่มณีอยู่ซอยโชตนา ยี่สิบสี่ นี่เองข้าวซอยเส้นเปิ้นก็ลวกหื้อสดๆน้ำข้าวซอยเข้มข้นมากเปิ้นหื้อเครื่องเยอะสั่งกี่ถ้วยก็พร้อมเสิร์ฟยังไวบอกว่าจะเป็นเนื้อไก่หมูสูตรข้าวแซ่บเวอร์แม่เปิ้นก็มีขนมจีนน้ำเงี้ยวที่ลำมาแป๊กันน้ำขนมจีนเคี่ยวจนเข้มข้นขนาดเลยเจ้าแก๊นรถมาที่ตลาดทองคำขนมจีนสันปะคอยที่มีมาเมินละคนก็กินนักขนาดเปิ้นได้มิชลินตัวเนอะคือน้ำเยอะเครื่องนักหม้อฟอก็ตั้งไฟได้กลิ่นฮ้อนๆพอน้ำเงี้ยวปะลกเข้มข้นพร้อมกินแล้วเจ้าไปรอจ้ามาต่อกันที่ขนมจีนกัดจังเจ็ดยอดนี่เองบอกว่าจะเป็นน้ำเงี้ยวน้ำยากะทิแกงเขียวหวานข้าวซอยไก่แต่ละเมนูเปิ้ลน่ากินขนาดเครื่องเคียงเปิ้ลก็จัดวางไว้ฮื้อผักสดไข่ต้มหยิบเองได้เลย จะกินกับน้ำอะไรอย่างก็สั่งเปิ้ลตักจากหม้อฮ้อนๆรสชาติกำลังดีบ่ต้องปรุงลำแต๊ะๆจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า